สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ ในปักแรกของเดือนมิถุนายน 2563 มา กันมาดูกันนะจ๊ะ ในปักแรกนะคะของเดือน มิถุนายนมาดูขอไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หนึ่งใบจ้ะ Six of Swords ไพ่พลังงานอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนคุณปล่อยทุกอย่างไปตามอารมณ์ ความรู้สึกตาม feeling ของตัวเอง คุณผ่อนคลายความตึงเครียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ลงไปเยอะนะ คุณมีความรู้สึกเหมือนคุณกลับไปเป็นเด็กๆอีกครั้ง นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความเบื่อหน่ายที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจ มันก็แล้วแต่บุคคลว่าปัญหานั้นคือปัญหาอะไรนะคะ ความเบื่อหน่ายตรงนั้น เพราะนี่มันคือดวงทั่วไป มันแล้วแต่ปัญหาของคุณว่าคุณซ่อนเร้นความเบื่อหน่ายอะไรเอาไว้ในนั้น นะคะ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ มันมีความหวังอะไรขึ้นมาในจิตใจของคุณ ที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ เนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นการอยากเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันเป็นของจริงในความสัมพันธ์นี้ นะคะไพ่ High Priestess ความรู้สึกซ่อนเร้นในใจที่คุณอยากทำมานานแล้ว กับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วคุณได้เจอใครคนหนึ่งที่ ไปปลุกความรู้สึกตรงนั้น ออกมานะคะ มันเป็นความหวังอะในความรู้สึกของคุณ นะคะ มันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่อะไรบางอย่างที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันที่มันเกิดขึ้นแล้ว คุณไปเจออะไรกันอีกบ้างจ๊ะ10ไม้เท้าอะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะ มีภาวะของรักสามเศร้าไพ่บอกเลยว่าถ้าเป็นรักสามเศร้าเหนื่อย บางคนเรื่องที่ซ่อนเร้นอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ นะคะ คุณเหนื่อย คิดไม่ออก คิดไม่ตกว่าจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี คุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง อีก2ใบจ้ะ10เหรียญค่ะ โอเค ไปโฟกัสเรื่องเงิน หาเงิน นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้า บางคนคุณมีภาวะอยากเก็บเงินแต่งงานเหรอ กัน ในบางคนบางกรณีนะ คุณมีความรู้สึกลึกๆว่าอยากเก็บเงินแต่งงาน อยากจะ มีอะไรที่มันสมบูรณ์ พร้อมนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ เกิดอะไรขึ้นกับกันอีก The Emperor มันถ้าคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษทำไมรู้สึกว่าการคุณเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นะ จริงๆแล้วเนี่ย นะคะแต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้อยู่ดี แต่คุณเป็นคนควบคุมมัน คุณเป็นคนควบคุมมันไว้ แต่อีกในหนึ่งคือคุณอีกในหนึ่งนะมันตีได้ว่าตัวคุณเองอะควบคุมภาวะความรู้สึกของตัวเองมากกว่าเก็บเอาไว้ซ่อนเอาไว้ไม่เปิดออกไปไม่เปิดเผยไม่ทำอะไรมากกว่านี้ นะคะ คุณคิดอะไรเอาไว้ในใจ คนคนนั้นก็เหมือนกันคนที่คุณคุยอยู่ตามสถานการณ์เขาคิดอะไรเอาไว้ในใจไม่แสดงออก เงียบเก็บเอาไว้นะคะในสถานการณ์ที่คุณเจอแต่มันไม่ใช่ภาวะอึดอัดนะ มันเป็นอะไรที่เขาได้แสดงอะไรออกมาให้คุณเห็นบ้างให้คุณได้รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไง ในทิศทางไหนแต่มันเป็นในทางที่ดีอยู่นะ เหมือนสิ่งที่คุณเคยเข้าใจผิดคนหนึ่ง มัน คุณกลับคิดว่าคุณคิดผิดอ่ะเขาไม่ใช่คนอย่างที่คุณคิดค่ะ มาพูดถึงเรื่องภาวะแฟนเก่านิดนึงอันนี้เรื่องของแฟนเก่าในภาวะคนเก่านะ เขามีการโพสต์หรือสื่ออะไรบางอย่างให้คุณเห็นไหม ไพ่มันนะขึ้นแล้วก็พลังงานโดยรวม เขาคนนั้นได้ทำการโพสต์หรือสื่ออะไรบางอย่างให้คุณเห็นเพื่อสื่อถึงคุณ นะคะ ทำเพื่ออะไรไพ่บอกว่า นึกถึง คุณนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคนนั้นคิดยังไงกับ เก้าดาบเป็นความคิดถึงเป็นความนึกถึงได้เป็นความแบบ อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาโหยหาร้องขอ นะคะคนเก่าๆของคุณ แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกไพ่เก้าดาบเขายังอยู่ในสภาวะนี้เลย เขาทำอะไรไม่ได้ อ่ะทีนี้มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากัน The Star บางท่านเกิดชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ Judgment โอเค7ดาบแล้วก็อีกใบหนึ่ง3ถ้วย ความสัมพันธ์เขา โอเคความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ เขาก็จริงใจนะคะไม่ได้คิดจะมาหลอกลวงหรือว่าอะไร นะคะแล้วก็ ถ้าใครที่ทำผิดกับคุณนะกันเขามีความรู้สึกสำนึกผิดกับคุณนะแล้วเขาคนนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเรื่องราวของคนที่ไปไปมาๆในความสัมพันธ์เนี้ยเขามีโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเขาอยากกลับเข้ามา เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขาอยากกลับเข้ามานะคะแต่การที่เขากลับเข้ามามันยังเป็นไพ่7ดาบให้ระวังว่าเขายังมีช้อยความสัมพันธ์นี้เป็นรักสามเศร้าได้เขาคนนั้นยังจะมีช้อยอยู่ นะคะ แต่เขามีความรู้สึกปรารถนาถึงคุณ นะคะ แต่ความสัมพันธ์ทั่วไปส่วนใหญ่ เขาสนุกและ enjoy กับมันอยู่นะ คนคนนี้ยังสนุกและ enjoy กับมัน และยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะ บางคนคุณเจอคนที่อยู่ในสภาวะที่เขา ปลงได้แยกแยะได้แล้ว เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานอย่างหนัก เพื่อทำให้ อยากเพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถเดินต่อไปได้ นะคะ แต่ถ้าในกรณีแฟนเก่าเขาอยากกลับมาคุณจริง นะคะ แต่อาจจะมียังไม่มีอะไรที่ชัดเจน ส่วนคนที่อยู่เดิมอยู่แล้วอยู่ตรงนี้คุณไม่ห่างกันไปได้หรอก นะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเรื่องเศร้าเรื่องเครียดไหมคุณปลอบใจ คนคนนี้แล้วคุณก็จะใจอ่อนกลับไปดูแลเขาอีก นะคะ อ่ะประมาณนี้แหละ ทีนี้มาดูกันพยายามอ่านทุกอย่างโดยรวมให้มากที่สุด จะได้เข้าถึงมากที่สุด กับสำหรับทุกสถานะนะ คนโสด คนคุย คนมีแฟน คนมีคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะ Oops sorry oh my god sorry sorry คือช่วงนี้มือแป้งอักเสบอยู่นิดหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆ คือ ตรงนี้มันโดนกระแทกเยอะๆนะคะ แต่กำลังจะ เคยไปหาหมอครั้งหนึ่งแหละ ตอนนั้นเป็นอักเสบข้างนี้นะคะ โอเค ขอเวลาเก็บไพ่สักครู่ โอเคค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โอเค อย่างที่บอกแหละเวลากำมันเจ็บนะคะ เดี๋ยวน่าจะมี เดี๋ยวจะซื้อถุงมือมาล็อก คือต้องดูดวงส่วนตัวไปด้วย แล้วก็ทำตรงนี้ไปด้วยก็เลย นิดนึง ช่วงนี้รับ พยายามอยากจะรับทุกคิวอะค่ะ อยากจะรับทุกคิว บางคนขอรัดคิวเราให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามีคนจองมาก่อนหน้านี้แล้ว เราทำไม่ได้นะคะ ถึงให้ราคามากกว่าก็ไม่เอา นะคะ เพราะเราคิดว่าเราอยากจะช่วยคน ให้เขาพ้นทุกข์ไปด้วยกันนะ โอเค ดูแนวโน้มกันเลยดีกว่าค่ะ ขอดูแนวโน้มกับราศีกันลัคนากันจ้ะ แนวโน้มราศีกันลัคนากันค่ะ หนึ่งใบ The Sun โอเค Page of Cups อีกหนึ่งใบ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นภาวะเหมือนคนหนึ่งแย่คนหนึ่งดีแล้วมาช่วยอบอุ้มกันนะ5เหรียญกับคิงถือเหรียญ นะคะ เนี่ย5เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่คิงถือเหรียญ นะ เป็นภาวะของการที่ คุณจะอยู่ในปักนี้มันจะเป็นการที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน The Sun เป็นการอบอุ้ม เป็นการนำแสงสว่างมาให้กันและกัน ถ้าคุณเกิดโกรธเคืองอะไรกันอยู่ มันจะเป็นปักแห่งการให้อภัย ให้อภัยนะคะ แฟนเก่ามีแนวโน้มที่จะได้คุยกัน แต่แค่เป็นอาจจะเป็นแค่แมสเสจ เล็กๆน้อยๆ หรือการสื่อถึงกัน หรือการฝากคนนึงมาบอกมาถามไถ่ว่าเราเป็นยังไงแบบไหนได้นะคะ อันนี้พูดก่อนเดี๋ยวลืม นะคะ ทั้งตัวคุณและตัวเขาจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ที่ดีๆให้แก่กัน แต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่สรุปไม่ได้อยู่ดี เพราะสุดท้ายมันเป็นไพ่ Temperance เพราะมันมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนนะคะ ในคนคุยที่เป็นแบบคนคุยไม่ชัดเจน ยังอยู่ใน status นี้อยู่ แต่ในเรื่องของสถานการณ์จะมีการ ช่วยเหลือ เกื้อกูลกันนะคะ ในหลายๆเรื่อง ปรับทุกข์ช่วยเหลือ อาจจะมีช่วยเหลือกันเรื่องของสถานะทางการ เงิน หรือบางคนอาจช่วยปรับทุกข์ เป็น ความรู้สึกดีๆให้แก่กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง นะคะ โอเค มันเป็นไพ่คู่อ่ะ King of Cups กับ Queen of Cups เนี่ยดูสิ มันเป็นไพ่คู่ บุญสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ยังอยู่อ่ะ รู้สึกมาออกมา2วีคแล้วนะ เนาะ วีคที่เราเอ้ยไม่ใช่ปักที่เราก็มีก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยไพ่คู่ออกมาตลอดเลย ไพ่คู่ของธาตุน้ำคือคุณต่างคนต่างใจเย็นอยู่ในภาวะของความเป็นธาตุน้ำแต่ในขณะเดียวกันมีไพ่เหรียญซึ่งเป็นธาตุดินออกมาด้วย ทั้งเย็นทั้งหนักแน่น นะคะ ถึงจะมีปัญหาอะไรกันแต่คุณก็หนักแน่นในบทบาทของคุณเขาก็หนักแน่นในบทบาทของเขาที่บทบาทก็คือใน status ที่คุณทั้งสองคนต่างยืนอยู่อะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ละกันนะจะกี่คนก็แล้วแต่ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูการงานกันบ้างดีกว่าชาวราศีกันลัคนากัน The Empress คุณเป็นที่น่าสนใจนะเรื่องงานตอนนี้ ถ้าคุณเป็นคนทำงานอะไรก็แล้วแต่เป็นงานประจำหรืองานฟรีแลนซ์นะคะคุณเป็นที่น่าสนใจแล้วก็จับตามองจะมีงานเข้ามาหาคุณนะเริ่มมีงานเข้ามาหาคุณไพ่ The Empress เนี่ยเห็นไหม นะคะ แต่คุณเกิดภาวะเบื่อหน่ายช่วงนี้เกี่ยวกับการทำงาน เอาเป็นว่า หาอะไรที่มันสร้าง inspiration ให้กับตัวเองเพื่อให้งานขับเคลื่อนไปให้ได้นะคะ บางคนคุณถูกกับการทำงานกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะถูกโฉลกมากด้วยนะไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ นะคะลัคนากัน ราศีกันลัคนากันนะจ๊ะโอเคทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าการเงินของคุณเป็นอย่างไรคะ8ดาบ <laughs> รายจ่ายเยอะงานดีแต่ว่ารายจ่ายเยอะคือมีงานแหละแต่นะคะแต่ว่า รายจ่ายมันเยอะมันแบบบางทีมันมีเอาไว้ก่อนที่เงินจะตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่า คุณสามารถผ่านไปได้ไหมอะ The Fool ถูไถไปได้คุณยังผ่านไปได้คุณยังผ่านไปได้นะคะ คุณยังสามารถผ่านมันไปได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะทีนี้มาดูคำแนะนำนะคะ ขอสับไพ่อีกสักครั้ง ขอดูคำแนะนำของคนโสดนะคะ มาดูกัน มือนี้ โอเคคำแนะนำของคนโสดค่ะจะมีอะไรบ้าง Very soon Focus intention keep you unwavering to feeling and action focus on your together and โอเค you will make your mark come to you now ขอประมวลผลสักครู่ คนโสดคุณกำลังมีคนจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะ ตอนนี้ให้คุณไม่ต้องแบบจะตื่นเต้นหรือตื่นตระหนกอะไรกับมันนะแต่เพียงแค่ว่าไพ่เหมือนกับบอกว่าให้คุณมาร์คความเป็นตัวเองเอาไว้ มาร์คความเป็นตัวเองเอาไว้ นะคะอย่าไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือคุณต้องมาร์คความเป็นตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะแบบว่าให้คนคนนั้นแสดงอะไรออกมาเยอะๆให้กับคุณได้เห็นว่าเขาอยากจะได้คุณมาคบจริงๆมาคุยจริงๆนะคะ เป็นตัวของตัวเองรอบเนี้ยนะ ทีนี้มาดูกันต่อถึงสถานะไม่ชัดเจนนะ Trust นะคะ This situation is calling for you to have a past life situation in November change past life memory ถ้าคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณต้องมองย้อนไปถึงตอนแรกที่คุณคบกันตอนแรกๆอะ ว่าคุณสัมผัสถึงหัวใจอะไรของเขาได้คุณสัมผัสถึงความรู้สึกอะไรของเขาได้ แล้วจงนำประโยชน์ตรงนั้นมาใช้ในความสัมพันธ์ เข้าใจที่แป้งพูดใช่ไหม นะคะ มันยังมีข้อดีอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่บ้าง นะคะกามเทพตัวน้อยๆยังจะแผลงสอนให้คุณได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ โอเค แค่ภาวะทั่วไปมันมีความน่าเบื่อและความไม่น่าไว้วางใจอะไรกันเกิดขึ้นแหละ นะคะ ความที่เขายังไม่ชัดเจนไม่เลือกหรืออะไรสักอย่าง คุณถูกวางตัวเป็นช้อยอะไรประมาณนี้นะ แต่ในขณะเดียวกันการกระทำของเขามันก็ ทำให้มีพลังบวกที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้เนาะ นะคะ สถานะไม่ชัดเจน ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ฮันนีมูน Quiz time ค่ะ take some quiz time alone to rest Quiz time แบบ จงใช้เวลาที่คุณมีต่อกันเนี่ยฮันนีมูนเป็นเรื่องแบบ enjoy นะคะ holiday time together คือแบบ คุณจงสนุกไปกับมันในช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่ได้คุยกัน อาจจะมีเวลากันน้อยบางคนบางคู่นะคะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันหรือว่าอะไร ไพ่บอกว่า เวลาที่เจอกันน้อยๆเนี่ยอย่าพยายามนำปัญหามาสู่กันมาก นะคะฮันนีมูนเนี่ย นะคะใช้เวลาร่วมกันให้ดีที่สุด นะคะ แต่ก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละแต่ว่าพยายามใช้เวลาแบบอะไรบางอย่างก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะคะInner Goddess Awaken คุณจงใช้เสน่ห์ของคุณน่ะในการทำให้คนที่คุณรัก หรือแฟนของคุณจงมีความสุขกับความสัมพันธ์ตรงจุดนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากัน มีอะไรเพิ่มเติมไหม ไพ่ว่าตอนนี้ถ้าคุณเกิดภาวะกังวลอะไรบางอย่าง ไม่ต้องกังวลละค่ะทุกอย่างจะถูกจัดการ อย่างสวยงามด้วยตัวมันเอง ไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงไม่ว่าจะอยู่ ในรูปแบบไหนนะ unconditional love นะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไขโอ้ ให้คิดเสมอว่าเวลาตอนไปอยู่ด้วยกันเจอกันลองไม่ต้องมีเงื่อนไขกับมันมาก นะคะแต่คุณก็ไม่ต้องทิ้งความเป็นตัวเองก็ยังเป็นตัวเองอยู่ก็ยังเป็นตัวเองไปนะคะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะโอเคก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะฝากกดที่ลิงก์ได้เลยนะลิงก์ได้เลยแป้งจะมีทั้งหมด3ลิงก์ด้วยกันนะคะลิงก์แรกเป็นลิงก์ของ Facebook Fanpage หมอแป้งนะคะ ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็มีลิงก์ที่2เป็นลิงก์ของ LINE แอดนะคะที่เป็นการติดต่อดูดวงส่วนตัวส่วนลิงก์ที่3เป็น Instagram ส่วนตัวของแป้งนะคะฝากไว้ติดตามกันด้วยนะก็จะมาดูกันว่าไลฟ์สไตล์ของหมอเนี่ย เป็นยังไงบ้างตลกตลกบ้าบออะไรบ้างนะคะโอเคทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ